พี่น้องจ๋า เห็ดหมอกแบบเยอะมากจ้ะ เดี๋ยวบุ๋มจะให้ดูนะคะ นั่นจ้ะ ตรงนี้อีก เป็นวงกลมเลยจ้ะ อันนี้ก็คือลุงพามา อันนั้น ลุงพามาป่าใหม่ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะทำงานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่งประมาณนี้จ้ะ ตื่นเช้ามาท่านกินอาหารเช้าแล้ว เฮากลับมาหาย่างยืดเส้นยืดสายจ้ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง เฮาก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง เฮาจั่งกลับบ้านจั่งซี้จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมาเดินป่า มาย่างป่าใกล้หม่องทำงานลุงนะคะ ลุงบอกว่าขับรถผ่านมาเห็นเห็ด ว่าซั่น เห็นเห็ดก็อยากโชว์เด้อ นี่จ้ะ ฮะ
Dit bedrijf.
จ้ะ
Dit maakt er heel groot niet.
อ๋อ อันนี้ก็คือ นี่นะจ๊ะ เดิน En waar kan we wandelen dan?
Ja, hier, dit is een lange weg hier.
โอ้ อันในสนามหญ้านี่เป็นเห็ดอีหยังคะ ป๊าด นี่ก็คือเห็ดหมอกนะจ๊ะทุกคน เบิ่งเด้อจ้ะ เขาจะขึ้นแบบเป็นวงนะคะ ที่อยู่นี่เขาเจ้าสิเอิ้นว่าแม่มด เกี่ยวกับแม่มดชุมนุมประมาณนี้นะคะ Heksekring เขาสิเอิ้นประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ เขาสิขึ้นแบบเป็นวงกลมเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแบบไกลๆเด้อค่ะ อ้อมต้นไม้นี่เลยค่ะ นู่นจ้ะ อันนี้ก็คือ Heksekring นะคะ เป็นอันนั้น แปลเป็นไทยก็สิว่าแม่มดชุมนุมประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่จ้า นะ นี่จ้ะ แม่นเห็ดหยังนี่พี่น้อง เต็มเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า อันนี้เห็ดอีหยังคะ เบิ่งเด้อจ้ะ เต็มเลยค่ะ อีพ่ออีแม่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ คือจั่งเห็ดฟางเอาโลดจ้ะ เหมือนเห็ดฟางแบบเป็นพันๆดอกเลยจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่ เห็ดอะไร ใครรู้มั่ง ตุ่มๆ ตุ่มๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เหรอ นี่เบิ่งจ้ะ อันตุ่มๆ นี่เป็นตาแซ่บ นี่จ้ะทุกคน อากาศดี อากาศดีตรงนี้ อันเป็นอันนั้น เป็นหม่องย่างแบบย่างใหญ่เลยจ้ะ นี่ค่ะ เขาจะมีสวนต่างๆ ก็จะมีจักรยาน เขาจะกะสิมาปั่นจักรยานเป็นกลุ่มนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะทุกคน บุ๋มก็มาเดินป่าใหม่นะคะทุกคน เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ อากาศตอนนี้บ่หนาว บ่หนาวปานใดจ้ะ อากาศกำลังดี กำลังน่าเดินนะคะ นี่ค่ะ อากาศ ส่วนมากตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินข้าว กินอาหารเช้าเสร็จ เฮาก็สิมาย่างกันจั่งซี้จ้ะ ย่างออกกำลังกาย อันนี้ก็คือวิถีของคนมีหมาก็คือดีอีกอย่างหนึ่งจ้ะ แต่ก็คือก็ยังว่าล่ะ เฮาก็ต้องแบ่งเวลานะคะ มีเขาแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้เขา นี่ค่ะ ถ้าบ่มีหมาเฮาก็ตื่นมาแล้วเฮาก็เฮ็ดงานบ้าน ลงสวนไปจั่งซั้นจ้ะ
Langs het spoor.
มาจ้าทุกคน อันนี้ลุงพามาเดิน พามาย่าง อันนี้เป็นอันอิหยังเกาะ กาแปลนะคะ เป็นโบสถ์น้อยๆ สำหรับผู้คนที่เขามาสักการะที่นี่เด้อจ้ะ ตรงนู้นก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นป่าเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ นี่ค่ะ ทุกคนจ้า อันนี้ก็คือเห็ดขอนสนเด้อจ้า มีทั้งดอกแก่ทั้งดอกอ่อน เต็มป่าตรงนี้เอาโลดจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ต้องอีกอันนึงจ้ะ นี่ค่ะ
Hey, stop.
นี่จ้าทุกคน
Hey, stop.
อันนี้ก็จะเป็น
Stop.
เป็นบริษัท นี่ค่ะ นี่จ้าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอันอิหยังเกาะ บ่อน้ำ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณเด้อจ้า เขาเจ้ากะสิทำการปิดล็อก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำโบราณเหมือนบ้านเฮาเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ เบิ่งเด้อค่ะ ป่าแบบร่มรื่นมาก นี่ค่ะ ต้นไม้อันนี้ก็ยืนต้นตายแปลกๆ เด้อจ้ะ นี่ค่ะ จ้า อันนี้ลุงพามาเก็บเด้อจ้ะ เราก็จะเก็บนะคะ เบิ่งเด้อจ้ะ อีพ่ออีแม่ บุ๋มก็จะหักเอาเลยเด้อจ้ะ เบิ่งพุ้นนะ จ้า พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อจ้ะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ หลายคักจ้ะ แต่ว่า อันนี้บุ๋มบ่เก็บเด้อจ้ะ เพราะว่าคิดว่าเขาเฒ่าแล้ว ก็บ่เฒ่าหรอกค่ะ ก็ข้างล่างก็ยังดูแบบ ยังโอเคอยู่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งร่มเด้อจ้ะ นี่เห็ดร่ม บ่แม่นเห็ดผึ้งร่มเด้อจ้ะ เห็ดพาราโซล พาราโซล นี่จ้ะ ค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้บุ๋มจะเก็บนะคะ นี่จ้ะ จ้ะ
Normal.
พี่น้อง หมู่บ้านเห็ดเด้อ จุดนี้ค่ะ หมู่บ้านเห็ด
Du einfach normal. Du einfach normal.
นี่ค่ะ บลูน้อยเมื่อยแล้วจ้ะ บลู บลูเกอ
Zijn wat hier op de